เชิญนะ
เสียงแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
อ้าโทษลูก
เข้า
แต่มาปิ้งมานั่งอยู่นี่
เจ้าสิฮ้อน
คักปานยังแหละ
พุ่นลงบุ่ม
ร่วมมือ สบายดี ผู้ขามากินข้าวน้ำลานมันนี่แกงหน่อไม้
อืม
มาซุปแกงหน่อไม้ได้มื้อนี้
โทรหาป้าก่อนนะวะ
โอ้ยมันแห้งเนาะ หุงข้าวพักเต็มอัญญาอยู่นี่
กินกินกิน
ยัง
กิน
กินกิน
ก็กินกินยังก็กิน
เอาปลาดาวอ้าวไอ้หมัก
แซ่บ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 
สวัสดีพี่น้องมาพักคุย มาพักอะไรเงี้ยก็
พักนอก
พักนอ
ใบบัวบกบ้านเฮาเอิ้น
บัวบก
ใบบัวบก
นะพ่อนะ
ด่างนี่ผู้ไปบัวบกผู้
ตักใส่น้ำแกงปลาเชิญ
เออ คืออันดีอัน
กิน กับนาย
มันมีหอดพักแหวนไปเลย
มีไอ เขาไปอยู่น้ำกัน
ทักแว่นมาแต่ไส
ตักแล้วไปลบเอามาน่ะเนาะ
โอ้มันเขาเอามากินมันก็ติดกันเหรอเนาะ
หอม
เด้อเผื่อเขาเธอ
ติดไปนะ
กินน้ำก่อน
ไปเผาเธอก็เอามาเลยแล้ว ลูกกูก็อยากมาจักลูก
ไว้สิกิน
ไปไปเลย กินกับอันพักหนอกมากันดีท้องแล้ว
มันพึ่งเดี๋ยวมัน
เธอน่าจะแนวดีเนาะ
มันก็ปั่นอันน่ะมันกินคนเอาไปเชิญ
เดี๋ยววันเกิดมาทำหน่อยจะกินยังไงสิโทรหาดอก
จ้าจ้าเท่าว่า จ้าตั้ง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 มา
มันที่หนึ่งสิฮอดนะ
ก็ไปโรงงานเนาะมันมีที่สองเนาะมันเป็นผ่านเลย
ปิดและหยุดโรงเรียนแล้ว ที่หนึ่ง
เฮ้ยอย่าแกล้งเขาตายเลยเฮ้ย
ไปหาเก่าคน
สองคนเขาไปเขาแบบ เอาหลานเขากับไปโรงเรียนหนึ่งเนาะ
ถามว่า
7-8 โมง
ตั้งโคกกว้างยัง
มันเย็นปะ
ยังเฮ็ดออกอยู่
เอาเปล่า
อืม
เอาเย็นให้ลูกนะ
หักเดียว
แกงใหม่เหมือนกันนะพี่น้องเด้อ
เดียวเลย
อ้าว
น่าก็แซ่บได้กันไหม
ยก
หลายคน
เอาแล้วขายกีตาร์
ค่อย
ติดตาม เหรอ
โอเคแต่พอกินอีกแหละพอก็อิ่มแล้วเฮ้ยกินแต่น้ำมันก็บ่ได้กินข้าวแล้ว
ไปกินข้าวกินน้ำกินแต่น้ำ
มาหานะ
อืม
มาหามันกินข้าวเด้อ หามาอยากมาลูก เออเป็นไรเฮ้ย มา หนักหนักอยู่นะ เป็นแรงกันเลยอยู่
มันก็หอมดีแล้วผัก
อืม
ผักแล้ว
มันดี
นั่นพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันสบายดี
ไปเห็นแต่ลูกมันใหญ่เห็ดโคฟ้าก็
นั่งอยู่นี่แค่เงียบสงัดลมกับบุพัดกินสบายสบาย
แม่นก็สิเหาะเนาะ
เอายังลูก
อืม
มันพัดลงวงมา
น้ำเย็นบ้าง
จะกินจ้ะ
โอ้ยลูก
แม่จะกินน้ำบ่
ความผัดบุงลงอันนี้เห็นแล้ว เนาะ
โอ้มันก็บ่เป็นตะกินเลยเนาะลมแห้งแล้วกัน
ตรงนั้นป้าเลยไปช่วยไว้
ข้าวไม่เฮือนแล้วมันไม่ต้องมีขี้พื้นขี้ไฟ เที่ยงมากระผัดบือบือ อืม
อืม
ช้างกระชิมเอาเฮ้ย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 
ปูนะอยากก็ อยากบอกมันแม่แกให้มา อยากมาเขาบอก
มันก็จำที่หอดแล้วเนี่ย
ก็ปีกาย ในวันเกิดมาห้ามบริมาเลย เห็นบอก
มาอยู่บ่
บ่ได้มาก
บริมาเลยแบ่งเค้กไปให้
แม่นบ่เฮาเอากระปุ่นไปให้นะบ่
อืมอืมอ่ะ อืมอืมอืมมา
ผมมาหา
เอาเมื่อบ้านน่ะ
อืม นั่นแหละ บ่อยากนะเว้ย
อย่าว่าได้สิกินข้าวมันกินคันไง อย่าว่าเด้อสิเฮ็ดให้เขาบ่ได้กินอีกโอ้ย
อันนี้ไม่เลยนะกันนะ
ยอมซะแล้ว
อืม หมอคันมันก็อันแหละ
กินยัง แกงใหม่นะ
บ้าเหรอ คือว่าตอนหน่อไม้เว้ย
คันเอาคันเก่า
พริกดิบ
เออ
ยำเข้าไปห่วย กิ้วที่จะ
เอาเบิ่งเด้อ
จำบ่ลงพูดบ่
ทำหน่อยเนี่ย เป็นหยัง
เปิดมาบ่
ติดมือมัน เป็นอย่างน้อย ไปข่าวตอนแรกบ่มันนี่
เฮ้ยไอ้ก๊อตได้บริเตบานบ่
ขาวแล้วก็เตะบาน
เตบาน
บ่ได้เข้าแต่ว่า
ก็ถึงมาที่บ้านกันแล้วบ่ก็
แม่น
บ่ายโมงบ่ บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่
ยามบ่ายโมง
โอเค
พอดีแล้วมันหนาวมันบ่ฮ้อนดีเนาะ
กูกระแลนอยู่เหือจึงว่า
เนี่ยก่อนเลย เขาเสียรักเครือข่ายบ่
อยู่ใช้
อยู่รักเครือข่ายโทรสัญญาณโทรศัพท์พอเรามัวอยู่ใจ
รักยังไป
รักเตะบานบ่
โอ้ย
ดูละ
ก็ได้คติตังแล้วก็ขายอยู่ที่สว่าง
ตัวนั้นสิดีใจพอจังเลย
มันก็เลยว่ารักเตะบาแล้วก็
โอ้ย
โอ้ย ตาย
ง่ายนั่นนี่เลย ถ้ากูก็บ่ว่าบ่
อยากนั่งด้วยนะ ไม่เพื่อขายมันก็ดีเนาะ
ไม่เคยขายมันจะขายเป็นยังไง
ไอ้เด้ที่มาเห็ดจะเอาผ้าบ้านตรง ไปทางเพยังบ่ได้มีอีกใครประถมเนาะ
ยังเขายังไม่ได้ชมเนาะ
เป็นเงินในทงเจ้า เจ้าว่าดิเฮาอยู่ว่า
คนละพัน พันแล้วคนละพันนะ
เออเงินพันอยู่แล้ว
ปีนี้จะว่าเขาทมออกใหม่ไปแล้ว แต่ออนทวันซุ่มบ้านน้องแดงเนาะ เขา
ทางคอนกรีตไปเลย
เท่
ทางแดงทางดำน่ะ
เอาคอนกรีต
บ้านห้าก็ อันนี้ตะโกกมาคือแล้วแล้วปานนี่ เพื่อนละพันเพื่อนละพันคือบางคนเขาก็หักเป็นหมื่นบาทเนาะเขาเจ้ามี
อืม นั่นแหละ
คือห้ากับผูกเราเก้าหัวหยาใส่พันพันคูปี
มันก็เทกูปีปีได้เศร้าเศร้าแมตร30 เมตรก็ดี
ถ้าวัน ถ้าบ้านยังวะ บ้านน้ำพุบ้านนั้นนะก็ยังเท่เลยเนาะบ้านน้ำพุน้ำข้ามมันยังเท่มี
อืมพวกคำแล้วไปแล้วทางคอนกรีตไปแล้ว
ยังแต่ในห้องกลางเนาะ
อืม
กับบ้านห้าแล้ว
บ้าน ในลงพื้นเขาเจ้าก็ยังมี
นั่นคือแล้วไปเลยเด้
นะ
หวานเขามีเว้ย
ชุดบ้านละ
เป็นลงพื้นค่ะ
บ้านนั่นก็สิชุดคือกันเป็นอย่างนี้
บ้านเฮาก็อีกปีสองปีข้างหน้าขาเบิ่งก็
อยากให้เททางขึ้น
เอาเฮือนละพันละพัน
ในเมืองบ้านปักซองนะเนาะก็ ยามฝนเนาะ
ตกอยู่เท่าจักสอบเนาะค่ะเขาเห็น
นั่นแหละ
ได้กันบ่
เพื่อนละต้น
เฮ้ยอย่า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 
อืม ต้นจากพันสองสามพันบ่
2,000 ปลาย
เนาะ
2,000 ปลายเลย
ใช่ไหมเอาหน่อไม้คืน
เอาเพื่อนละต้นแต่ละปีก็พอ
อันกระถามันถึง
อ่ะ
บ่แม่นเอาพ่อได้ก็คือปีละ
มันก็ หยุด
เพื่อนหลังละต้นละต้น
หยุดปีฉะนั้นหยุด นั่นละต้นละต้นหัวจะไล่เติบ
เอาใหม่ เอามา
ตายเตะมาแล้ว
น้ำฝนมันจะบุเปื่อย
เพื่อนก็ชื่อใจนะ
อืม
วันไหนอาปืน
อืม
เนาะ
เพื่อนหนึ่งก็เอาหมูหินเนาะ
อืม
งานอะไรมันจังได้
อยากได้บ่เฮ็ดบ่ได้เด้อไปเฮ็ดให้เจ้า
อืม
ขาไปเฮ็ด
ไปใช่แหละ บ่ได้จอกตัวไปปลาไว้บ่แม่นบ่
โอ้ยหา
ยามฝน
จงมาลูก
มีน้ำอยู่บ่
ฮะ
เอ้าเกือบมาอย่างบักพริกปลา
โอ้ยมาได้แล้วคอยเบิ่งซะ
เออว่าอะไร
คอยเบิ่งแล้วคอย
อืม
แล้วแป๊บนึงมันอยู่ก่อน
พี่น้องเขาไปหาเรียนใจเลย
ขอไปเธอหนึ่ง ขอไปเธอหนึ่งขอไปกินอัน
อ้าวอย่าแทนอ้าว
ตามมาหูไปกินมาคุยกินเพื่อนอัน วันนี้ก็คนผู้ขาอันอิ่มแล้วอันเป็นเขาเป็นแกงหมักบ้าตัว เอาก่อนหมูอีเขาก็ได้
คือว่าจัดเต็มได้เนาะ
เต็มแล้ว เก่าสองสามเถื่อพอแล้ว
แล้วเก้าโอ้ย
สองสามเถื่อพอแล้วนี่
เอออย่าตีเดือด
จะเต็มได้จริง
จัดเต็ม ขอบคุณนะว่าโว้ย มันแห้ง
ถูกข้างนอกอ่ะ ไปข้างนอก ลมแห้งมันพัด
เออ
ก็ไผ่
กิน
คือว่าห้าววันนี้นี่คือบ่ได้ยินแล้วค่ะ
อืม
เรื่องนี้นะเงียบสงัดดี
ก็ไผ่บ้านไผ่เจ้าขาขึ้นมาทำเฮือนจุห่าง ปองอยู่เจ้าอยู่กระจุด
ต้นทงเนาะหึ่นมาบ่
เฮ้ย
ตำเฮือนหึ่นหึ่นแล้วเนาะ
อืม
ใครจะนอนในรีบเข้าไปเฮือนใครแน่อุ่นจุยเลย
แล้ว
มาตุ้มมาห่มก็ยังอยู่ได้
ได้แล้ว
อย่าว่าได้อยู่ผู้เดียวจะรีบกับไปอยู่เด้อ เขาไม่เห็นยังกับบ่เห็นนะเพื่อน
บ่ได้เข่าได้กังเวนอยู่นั่นน่ะ
นั่งน้ำนอกน้ำแม่ของแล้ว
อยู่หันแด
นี่นะ
นางขมุกนั่น นางเป
เขามายังกับบ่เห็นได้แบบนี้
อืม
เขาไปไหนบ่ยินเก็บเสียงเสียหะ
อืม
เนาะ
อืม
ห้องจนหูบ่ได้ยิน
ขับมาดิ ไปกินจากปอกปอกฮะ ยังตอกตอกตอกหามันนอน
อืม
เพื่อนมันถูกเห็นแล้ว
เจ้ากินแต่น้ำบ่เลยหน่อยนี่
อ้าวบ่ดัง
อืม
เจ้ากินแต่น้ำยังไง
กินแม่เขาเนี่ย
กินนะกินได้อิ่มมัน
เอออยากกินด้วย
เหมือนเขาแม่เด้อ
เป็นไงบ้าง
สมควร
เขาทำไมถึงมาอยู่เรือน
เออฮะ
เพื่อนเขาหา
แต่ปูบ่
จ้า
เขาได้แต่เงินอยู่เนาะ
เป็นก็รีบเข้าไปนะไปเปิดยังไปเปิดน้ำบ่ มือน่ะเฮ็ดปะโลนะ
แม่นเปิดนะ
หน้า
ปิดใจเขาก็ ปิดใจเอาหน้ามาเนาะโตมา
ตาไปอ่ะ
อันนั้นโทษแต่พักของเขานะ
เดี๋ยว
ปลาไพ่มันเจ้าเสียบ่
เจ้าคือเจ้า
ตั้งแต่เขาออกมาตั้งแต่ปูยัง
เดือนเท่าไหร่
ว่าเย็นมันก็แพงอยู่แล้วแต่กี้มากับบ่แพงเขาบ่ได้ใส่
อืม
เขากับบ้านลีอยู่ฮะ
เจ้าอยู่แพ้
สองเตือเลย บาทมันก็หน้า
มาทำ300,000
แสนปลาย
แสนปลายเถื่อหนึ่ง
รวมกัน
150,000เถื่อหนึ่ง85
อืม
อ๋อเดือนนี่
เออนี่อะไรเนาะ
มันดับดูนางไพ่ดับดู
มันพยายามรู้แฮง
อืม
ไพ่ดับดู
หมอไม่ได้เป็น
ดูซื่อๆเมื่อนี่นะกระดับนะฮะ
จับคือกันเหรอ
ว่านี่บอกเมื่อคืน
ว่างว่าง
อืมเขารับเขาปิดไพ่เขาตัดงานอยู่นั่น
เออ
เพราะว่างานดูมันคุ้งซ้ายใหญ่เด้ มือ
อันนี้
เออมือจุห้าไปดึงไพ่เลยพอดีสร้างไพ่เขาไปเห็น
มันยังเออหมากกระทิน
เขาเราตัดผิดบ่
เห็นเลยก็เลยแจ้งบอกพ่อบ้านแล้วก็เขาก็ไปปิดไฟแล้วเขาก็มาตัด
พ่อใหญ่กับ
มัน
ไปบักกกไผ่บ้านนี่กกไผ่ทับสายไผ่
อืม
ทำออกมาบอกครับ
มาเลยมาเลย
เล็ก
อืมกินแย่ง่ายเองนะ
ไม่ทราบเลย
ตัวไม่
มาเบิ่งไอ้เกี้ยงดูไอ้เกี้ยงตัวใหญ่อยู่เฮือน ไปหามึงดูมันอยู่ไส
เจ็บใหญ่หรือเจ็บใหญ่
อืม
จำไหนตรงไหน
บอกพ่อใหญ่เด้อเจ็บใหญ่เด้อ
เวลามาเบิดทั้งอ่ำบ่ถ้วยนี่ยังซ้ายอยู่
กินเด้อแซ่บ
ตักถ้วยก็
บ่บ่ บ่อันบ่เพชรคักอยู่ซ้ำนี่เฮา คันอันนั้นสมัครล้อเนาะ
มันยังบ่
พอดีแซ่บซ้ำนี่
ยังจะหน่อยตักให้ลูกเคยเลย ตา
กินก่อน
ฮะ
นั่งอยู่
ตักกินแล้วกินอยู่ใส่แล้ว กินแกงหน่อไม้แล้ว
ตาก็มักกินอยู่ช่างเนาะว่า
ใส่ถุงมาให้เรา
แล้วก็มักกิน
เมื่ออย่างเอา เราก็มากินกันแล้ว
หนักกินเถอะ แล้วจะซื้อกันทางเบิ่ง
อีตาได้มากินนะจุ
กินเยอะ
ทำเป็นแนวอื่นเขาบอกกินต้องเป็นปูเป็นปลาเนี่ย
กินนะ
ฮะ
ก็จะบุกินบ่ปลา
กินพอตอนนั้น
กินอยู่หักบ่ปานใด
ไข่กบบักตา
อีตามันกินอย่างลีนี่
มากินยังสิ
กิโล กิโลก็บอกกิน บอกห้าหมักกินยังบอกอ่ะดู
กินหมูกินหนังกิน
เออกินหมูไปยัง
มาม่าบอก
กินไข่กินยังบ่ได้ล่ะ
มาม่าเนี่ย
นะ บักตาที่หลอมมันก็บ่กินทางตา
จนจบมากับผมมาจับ
กินมาม่ากินยังไปบ่
มาม่า
ไข่
แต่ไข่กับหมูปิ้งนะผมกินดี
เออหมูปิ้งเขาหมักกินน้อยเนาะบ่ว่าลูกไข่
แต่ไก่มาม่าเท่านั้นแหละ บ่จับมาบ่กินได้ ไอ้เอาเกียรติอันยังไปหายครับปีเนี้ยก็มันก็บ่ได้เลียวได้เฮ้ย
น้อยมันบ่เคยกิน
ไม่บอกมากเนาะ
กินโลดกินแน่
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมา
เนาะ